เสร็จแล้วนะคะ กล่องสี ตัวกล่องอะสีแดง แบบนี้ ตัวดอกไม้ด้านในนะคะ จะเป็นดอกไม้แห้งนะคะ ดอกไม้จริงนะคะ อันนี้ เราทำสีดำ สีดำ ดำโทนแบบมีขาวแซมนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ ข้างในด้านนี้มีขวดแก้วเล็กๆ ใส่ดอกไม้แห้งให้ สองใบนะคะ ขนปุยๆนี้เราเรียกหางกระต่ายนะคะ ประมาณนี้ อันนี้แคสเปียร์ แล้วก็มีตัวนี้ชุดสีขาวนี้เป็นชมพูทิพย์นะคะ แล้วก็อันนี้คือเป็นลูกติ่งติดนะคะ แล้วก็ใส่ลูกหวาย แล้วก็ใส่ตัวรองดาวดอกใหญ่นะคะ แล้วก็ใส่ดอกหญ้า อันนี้หญ้าแฟงนะคะ แล้วก็ใส่กลีบดอกประดู่ อันนี้หางกระต่าย เป็นดอกหญ้านะคะ แล้วก็อาคิเลีย แล้วก็ใบ เอ่อเฟิร์นนะคะฟอกขาวกับสีเขียวนะคะ อันนี้เป็นโทนแบบ ดิบ ดิบ ดิบมาก เอ่อ ความสูงของกล่องประมาณ สิบเจ็ด เซนนะคะ แล้วก็ความกว้างของกล่อง อยู่ที่ สิบเก้า ครึ่งประมาณนั้น เอ่อ อันนี้เราทำเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ ใส่เดี๋ยวมีการ์ดให้นะ แต่ว่าตอนนี้ต้องใส่การ์ดของทางร้านไปก่อน อันนี้คือเป็นฝาปิด ปิดแล้วก็จะประมาณนี้ อันนี้เสร็จแล้ว เอ่อ ข้างๆนะคะ มีหูหิ้วให้ อันนี้คือหูหิ้ว อันนี้คือเสร็จแล้ว ตัวเสร็จแล้วจะเป็นอย่างนี้ ก็ให้ดูช่อนี้เมื่อวันก่อนนู้น ทำเสร็จแล้วเหมือนกัน กล่องใหญ่อาจจะเป็นแนวดิบๆหน่อยนะคะ แต่ว่า อันนี้ไซส์ก็สิบเจ็ดคูณสิบเก้า อันนี้คือเล็กลงมา เล็กลงมาคิดว่า จะทำสีมุ้งมิ้ง ไม่สีชมพูก็เป็นสีพีช หรือไม่ก็สีขาว สีขาวก็สวยนะจริงๆอะ ขาวแบบ ขาวแบบขาวคลีน อาจจะ อาจจะทำแบบขาวแบบขาวคลีน เดี๋ยวค่อยมาดูตอนที่ทำเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็อาจจะเก็บ เก็บงานในกล่องนี้ให้เรียบร้อย แล้วก็กล่องนี้เดี๋ยวเราจะไปแต่งกัน มาดูตอนที่แต่งเสร็จว่าจะแต่งเป็นแบบไหนเนาะ